สวัสดีครับวันนี้ตาเลิศตะลอนออนไลน์นะครับมาเที่ยววัดตะไกรนะครับวัดตะไกรนะครับ นอกเกาะเมืองอยุธยานะครับ ยามเย็นครับหนีจากโควิดนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับนี่มีหมูน้อยด้วยครับ นี่ครับเดินเหมือนหมาเลยครับ นี่ ก็เป็นวัดเล็กๆนะครับไม่ใหญ่นะครับก็มี พระอุโบสถโบราณนะครับนี่ครับเดี๋ยวตาเลิศจะพาไป เดินชมภายใน โบสถ์นะครับไม่ทราบว่าเป็นโบสถ์หรือวิหารนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ตาเลิศด้วยนะครับ ก็มีด้านโน้นนะครับเป็น กำลังปรุงบ้านทรงไทยอยู่นะครับ บ้านทรงไทยถ้าสร้างนี่เขาเรียกเป็นปรุงนะครับไม่เรียกสร้างนะครับ เรียกปรุงนะครับไม่ใช่แบบสร้างบ้านอะไรอย่างนี้ครับเรียกปรุง นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูป้ายประวัติวัดตะไกรกันก่อนนะครับว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะครับ ก็เดินอาจจะเสียงดังไปหน่อยนะครับเพราะว่ามีกิ่งไม้นะครับนี่ครับ เนี่ยตาเลิศก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะครับ นี่ครับ วัดตะไกรนะครับ
นี่
ตั้งอยู่เกาะเมืองนะครับ
อยู่ในวันนี้เรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยนะเขาโครงมาจากเรื่องจริง
นี่ นี่นะครับ
ว่าเป็นที่ทำการปลงศพนางวันทองที่วัดแห่งนี้
นี่ครับ
นั่นแหละ เขาว่าวันนั้น
ถูกทิ้งร้างนะครับ เสียกรุงครั้งที่2นะครับ ประมาณปี 2310 นะครับ ช่วงรัชกาลที่4ถึงรัชกาลที่5ครับแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับหลักฐานนะครับใช้พื้นที่วัดตะไกรนี้อีกครั้งนะครับ นี่ครับ ก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตั้งอยู่นี่ครับนอกเกาะเมืองนะครับนี่นะครับ นี่ครับอ่านทันไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ทำการปลงศพนางวันทองแห่งนี้นะครับที่วัดแห่งนี้ครับ ครับเดี๋ยวตาเลิศจะพาไปเดินดูด้านในนะครับ นี่ก็เป็นแนวกำแพงนะครับ นี่ครับ
มีสระน้ำโบราณด้วยนะ
นี่ครับ ไกด์เราบอกว่ามีสระน้ำโบราณด้วยนะครับ น่าจะเป็นตรงนี้ไหมครับนี่ครับเจออีกแล้วครับเรา ขอหวยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปดู ป้ายก่อนนะครับ ก็เย็นๆชิวๆนะครับประมาณ5 โมงเย็นนะครับตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศสวยๆครับ ตรงนี้เป็นพระอุโบสถจริงๆนะครับอย่างที่ตาเลิศบอกนะครับนี่ครับ เป็นอาคารสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับขนาด12 เมตรนะครับยาว16 เมตรหันหน้าไปทางทิศตะวันต่อออกนะครับมีประตูด้านหน้าและด้านหลังนะครับ2ประตูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในกันนะครับ นี่ครับเป็น กำแพงพระอุโบสถนะครับนี่ก็เป็นคือทำใหม่นะครับคือรื้อขึ้นมาแล้วก็ก่อครับ ก่อใหม่นะครับนี่ครับ ก็จะเป็นด้านในพระอุโบสถนะครับ นี่ก็รอยบูรณะนะครับ ก็ยังมีเป็น กรอบหน้าต่างนะครับนี่ครับเป็นวงกบเลยนะครับ ยังทำจากไม้อยู่เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็ไม่มีการใช้ตะปูนะครับเป็นหมุดนะครับนี่ครับเป็นหมุดนะครับ นี่ครับนี่เป็นภายในนะครับ เดี๋ยวเราก็ เดินเข้าไปชมด้านในกันเลยนะครับ นี่ก็ยังเป็นไม้อยู่เลยนะครับนี่นะครับ เป็นไม้ขนาดใหญ่เลยนะครับ1แผ่น นี่ครับ เจอรังแตนด้วยนะครับนี่ครับ ยังเป็นไม้อยู่เลยนะครับ กรอบวงกบประตูครับนี่ก็เป็น ที่ประดิษฐานนะครับ แต่ก็กาลเวลานะครับก็พัง เดี๋ยวเดินไปดูวงกบประตูด้านนี้กันนะครับ ก็จะเดินเสียงดังหน่อยครับมันเป็นหญ้านะครับ ไม้แผ่นใหญ่เลยนะ นี่รอย ก็เหลือแต่แก่นนะครับปลวกก็กินนะครับ นี่ครับ พอเรามองทะลุหน้าต่างไปเราก็จะไปเจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับด้านล่างนะครับ เดี๋ยวตะเลิศจะพาไปดูนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็ตรงนี้ก็จะล้อมไปด้วยบ้านเรือนประชาชนนะครับนี่ครับ ก็จะมีเจดีย์อยู่ด้านโน้นด้วยนะครับนั่นนะครับด้านโน้นนะครับ ก็น่าจะมีคนมาขอหวยกันนะครับ มีชุดนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ก็ได้แห้งลงนะครับ นี่ครับ กรมศิลป์ก็มาบูรณะสวยเลยนะครับนี่ครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ นี่ก็เป็นเจดีย์ลายนะครับ นี่ครับ เราเดินไปดูด้านในกันนะครับ วันนี้ก็เจอบ่อน้ำอีกบ่อนะครับ นี่ครับ เขตนี้ก็เขตกำแพงครับล้อมนะครับ เหยียบใบไม้นะกรอบแกรบกรอบแกรบนะครับ เป็นวิหารแล้วก็เจดีย์ลายรอบนะครับเนี่ย เป็นฐานเจดีย์ นี่จะเป็นวิหารนะครับ อาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะขนาด12เมตรยาว26เมตรนะครับ ก็แดดจะสะท้อนซะหน่อยนะครับเพราะว่ายามเย็นนะครับ มีทางขึ้นนะครับที่แรกตะเลิศนึกว่ามีทางขึ้นนะครับ มีทางขึ้นนะครับวิหาร นี่ครับ ก็เป็นด้านในวิหารนะครับ ระยะเวลาประมาณ1 เดือนที่ผ่านมานี่ตะเลิศก็จะพาเที่ยวแต่วัดนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปมอเตอร์เวย์เลยนะครับ นี่ก็เป็นฐานนะครับเป็นฐานพระนะครับ นี่ครับนี่ด้านบนก็เป็นฐานด้านหลังก็เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำนะครับ ฐานแปดเหลี่ยมนะครับ ไม่รู้ว่าใครมาทุบอะไรหรือเปล่านะครับนี่ครับ เหมือนเป็นการลอยทุบนะครับพระพุทธรูปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเจดีย์ด้านล่างกันนะครับ นี่ก็จะมียอดเจดีย์นะครับที่หักลงมานะครับนี่ก็เป็นเสาวิหารนะครับนี่ยอดเจดีย์ กิ้งลงมาก็ไม่แน่ใจว่า เป็นของยอดอันไหนนะครับ ก็จะมีปล่องมีโพรงนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับนี่เป็น ระฆังคว่ำทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีเด็กๆมาเล่นกันนะครับนี่ครับเด็กชาวบ้านแถวนี้นะครับมาเล่น เตะฟุตบอลกันนะครับ ก็พามาเที่ยวโดยสังเขปนะครับ ถ้าท่านใดอยากมาเที่ยววัดตะไกรนี่ก็กด GPS มาเลยนะครับ นี่ครับเป็นประตู ตรงกำแพงนี้นะครับแล้วก็มีต้นไม้ครับนี่ นี่ครับ ขึ้นตรงกำแพงเลยนะครับนี่ครับ เป็นต้นสะเดาฮะ ไม่ใช่ต้นอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ขึ้นซ้อนกันอยู่สองต้นนะ นี่นะครับ โอบมันไว้นะครับรากครับนี่ ถ้าชอบคลิปตาเลิศก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเป็น กำลังใจให้กันนะครับ